สวัสดีค่ะคุณครูหน่อยเลย
สวัสดีค่ะสมัครเรียนกับครอบครัว
ไป
เชิญในห้องคุณครูได้เลยค่ะ
มาทางนี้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 พอใจใจฟังแม่เปล่ามาทางนี้ค่ะ มันร้อนค่ะป้าไปรับน้องไปรับน้องก่อนไปเร็วๆเออไปก่อนไปก่อน
ค่อยมาเล่นกับน้อง รับน้องเดี๋ยวค่อย เอาน้องมาเดี๋ยวก็เอาน้องมาเล่นด้วยเหรอ
ไปไปเดี๋ยวเร็วๆวิ่ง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  รอก่อนรอก่อนรอก่อน รอคุณแม่ก่อนรอคุณแม่ก่อน อุ้ยลืมถ่ายเอกสารให้ครูดาวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถ่ายมาให้ไป ถอดรองเท้าก่อน อย่าเสียงดังนะคะ ค่ะ มานี่ละ มานี่มานี่มานี่ ไฮลิน ว้ายเอาแต่ลูก ไป ไป ไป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 ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณครูหน่อยแล้วสวัสดีโอ้ยหันหลังสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่หน่อยสวัสดีร้องไห้นานไหมเนี่ย คุณ ร้องไห้นานไหมคะคุณครู ไม่นานใช่ไหม
ไปดีมาเลย
เท้าลืมอ๋อเท้าลืมไหนเท้าลืมอยู่ไหน พอใจมาใส่รองเท้าให้น้องหน่อยลูก
เอามาเด็ก
นี่ไงเท้าลินอยู่นี่ลูก เท้าลืมอ่ะนั่งลงค่ะเออโอ้ยเก่ง อ่ะใส่ให้น้องหน่อยเร็ว โอ้ยเก่งค่ะ เอาใหม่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 เดี๋ยว ใส่ข้างนั้นให้น้องหน่อยพอใจ
มา
น้องร้องไห้ไหมร้อง โอ้ยแง่แง่คิดถึงแม่ไหมคะ เออใช่เปล่าน้องคิดถึงแม่ไหมคะคิดถึง
เราใส่ไม่ได้
ไหนไหนดูสิ อ่ะไพลินใส่รองเท้าเองดูสิ อ่ะไพลินใส่รองเท้าก่อนใส่เท้าก่อน อึ๊บอึ๊บ อ่ะอึ๊บ
ไพลินไม่ได้นอนเหรอ
ไม่ได้นอนค่ะไพลินอาทิตย์หน้าถึงได้นอน
เมื่อกี้
เออจืนไป
หนูเห็นไพลินนอน
บ๊ายบายเพื่อนหน่อยเร็วบ๊ายบาย อ๋อเปลี่ยนหรือยังคะอ๋อขอบคุณค่ะ
ไพลินไปเล่นกัน
มันร้อนนะ มันเอาให้เล่นแป๊บนึง <coughs> ให้เล่นแป๊บนึง เอากระเป๋ามาให้แม่มา โอเค
ไม่เห็นร้อนเลย
มันเปื้อนนั่นน่ะเห็นไหมพื้นน่ะมันแฉะ มันร้อนปะมันร้อนตูดปะ
แต่ก็ไม่เป็นไรมันไม่ร้อนแม่ หนูเล่นตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวหนูตก เพราะว่ามันเป็นบันไดเลื่อน
ไพลินงอแงไหมคะ <laughs> คิดถึงแม่ไหมคะ
เถื่อน
โอ้ยปะปะ ไปกลับบ้านปะปะ ไปขึ้นรถไปขึ้นรถพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่
เดี๋ยวค่อยรับน้องมา
อ่า
บ้านเนี่ย บ้านดีกว่า
ก็กลับบ้านกว่า อุ้ยอุ้ยเก่งจังเลย เอ้า
ทำไมน้องเปลี่ยนชุดอ่ะ
น้องเปลี่ยนชุดไงน้องขี้แตก
ไม่ใช่น้องเยี่ยวแตก
ปิดประตูหน่อยค่ะ มาขึ้นรถค่ะ
นี่
ทางนี้ค่ะ อ่ะ
เพื่อนข้างนอก นี่ เก้า
โอ้แป๊บนึงนะ ออกกันแล้วปิดตู้ก่อนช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 น เดี๋ยวไพลินไปขึ้นทางนู้นไปนั่งคาร์ซีททางนู้นมา
เอ๊ะ
ฮัลโหล ใครไปโรงเรียนมาคะ ไพลินใช่ไหม ไพลินงอแงเปล่า พรุ่งนี้มาอีกไหม พรุ่งนี้มาโรงเรียนไหมคะ มานะ Let's go
เกิด ไอลินต้องนอน
Okay.